สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรรณรัตน์สมพุงาชื่อเล่นชื่อเอ็ม
อ่าเชิญเลยครับ
เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จังใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นนางนาง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชาน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหุงที่ตกดิน พันพินลอยลับขยำนี้ เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู